คะก็ สถานการณ์เดี๋ยวจริงๆ2เดือนก่อนหน้านี้ค่ะก็ดูว่าจะซาลงไปเยอะมากแล้วนะคะการรับเคสของเราเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆจากสมัยก่อนนะคะเราจะมีเมื่อปีที่แล้วเวลาเดียวกันนี้ค่ะเราจะมีผู้ป่วยที่เป็น critical หรือว่าสีแดงค่ะอยู่ที่วันละ 50-70 รายที่เราจะต้องไปช่วยในเรื่องของออกซิเจนแล้วก็ในเรื่องของการประสานงานนะคะแต่ว่ามันก็น้อยลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อ2เดือนก่อนหน้านี้เราตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวเราจะปิดศูนย์นะคะแต่ว่า พอเราตั้งใจว่าเราจะปิดศูนย์ปุ๊บอะค่ะปรากฏว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่ยังคงต้องการที่แยกกักตัวค่ะก็ยังคงมีอยู่คือพูดง่ายๆคือว่าพวกเราก็เหนื่อยกันมา1ปีแล้วเราก็คิดว่าหยุดกันเถอะอะไรเงี้ยค่ะก็พอในผู้ป่วยในศูนย์เหลือประมาณ 15-20 คนเราก็คิดว่าเอ้ยอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะปิดแล้วนะพอถึงวันที่จะปิดอะค่ะปรากฏว่าผู้ป่วยก็กลายเป็น30คน50คน70คนมันก็เลยทำให้เรายัง ไม่สามารถที่จะปิดได้เพราะว่าเขานอนอยู่เราก็ไม่รู้ว่าจะให้เขากลับบ้านยังไงเขาไม่มีที่กักตัวและถึงแม้ว่าเราจะทางโรงพยาบาลนพรัตน์ก็เนื่องจากว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากทางสปสช.แล้วใช่ไหมคะก็ถอนตัวไปก็เลยกลายเป็นว่าพวกเราเนี่ยก็ยังคงสถานที่ในการให้ประชาชนมาขอในการแยกกักตัวแต่ว่าพวกเราก็ support ในเรื่องของค่าใช้จ่ายทุกอย่างเองโดยยาค่ะก็คือถ้าเป็นสีเขียวอะค่ะเราก็จะให้ทานยาตามปกติเพราะว่าพวกเราก็ดูแลกันมา1ปีเราก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจว่า guideline ของทางโรงพยาบาลแล้วก็ของทางกรมการแพทย์เป็นยังไงบ้างเราก็จะดูแลกันไปตามนั้นนะคะก็ทานยาตามอาการนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอาการหนักเราก็จะพยายามส่งต่อหรือว่าไม่รับมาตั้งแต่แรกเพราะว่าเราเข้าใจ guideline อยู่แล้วว่าถ้าเป็นศูนย์พักคอยเราจะไม่รับสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วค่ะเคสของเราอะค่ะจากเดิมกำลังจะลดน้อยลงแล้วเหลือประมาณวันละ20เคสอะค่ะพุ่งมาวันละ200เคสอะค่ะ200เคสต่อวันนะคะคือ200เคสที่พอขึ้น2ขีดปุ๊บเขาก็จะ inbox เข้ามาก่อนเลยว่า2ขีดทำยังไงดี ผู้ป่วยส่วนมากหรือผู้ติดเชื้อส่วนมากเขาก็จะกังวลว่า1เขาจะนอยก่อนว่าเอ๊ะเขาจะทำยังไงดี2เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกจากบ้านได้ไหมจะเดินทางไปรับยาตามสิทธิ์ได้หรือไม่ถ้าในกรณีที่เขาต้องการใบรับรองแพทย์ก็จะแนะนำทุกคนว่าให้ไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์เพื่อไปตรวจแล้วก็จะได้ใบรับรองแพทย์เพื่อไปใช้ในการที่จะหยุดงานนะคะแต่ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยคนไหนที่ไม่จำเป็นต้องใช้ใบรับรองแพทย์ก็จะบอกเขาเลยว่าขอที่อยู่มาแล้วเราก็จะจัดส่งยาให้เบื้องต้นเนี่ยยาก็จะเป็นยาตามอาการนะคะฟ้าทะลายโจรพารายาแก้เจ็บคอ ยาละลายเสมหะตามอาการของเขาค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มของ608นะคะเราก็จะมีการประสานงานกันอยู่แล้วเพราะว่าทุกสัปดาห์จะมีการประชุมกับทางกรมการแพทย์อยู่แล้วว่า guideline เป็นยังไงนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เราสามารถที่จะเบิกฟาวีให้กับกลุ่มผู้ป่วย608ได้ผ่านทางหน่วยบริการของสปสช.แต่ว่าพอปิดไปปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะต้องมาทำงานร่วมกันเป็นเคส by case ไปอะค่ะก็คือถ้าเป็น608ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเราก็จะมีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือต้องแจ้งแบบนี้ก่อนว่าปัจจุบันนี้ค่ะเรายังขาดในเรื่องของการสื่อสารแบบ single message เพราะว่า หลาย ๆ โรงพยาบาลยังไม่เข้าใจว่า UCEP ยังสามารถที่จะใช้ได้อยู่ แล้วก็เลยจะมีบางครั้งบางโรงพยาบาลก็จะมีการปฏิเสธผู้ป่วยนะคะ การปฏิเสธผู้ป่วยคือต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนว่าผู้ป่วยส่วนมากที่เป็นหนักอะค่ะจะเป็นผู้ป่วยที่